หมอลำซิ่งตัวแม่สุดฮอต บัวผัน ทังโส ค่ายท็อปไลน์ พร้อมผจก.ส่วนตัว เข้าแจ้งความบันทึกประจำวันกับตำรวจสน.คันนายาว เมื่อ สิบสอง กรกฎาคม หกสิบห้า ระบุว่าวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบห้า ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์มาพร้อมรถ หก และล้อจอดหน้าบ้านยานสุขาภิบาล ห้า กทงจากนั้นพยายามจะเข้าไปขนของในบ้านอย่างมีพิรุธ ขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้าน บัวผัน พอดีเพื่อนบ้านเห็นจึงออกมาสอบถาม กลุ่มคนดังกล่าว อ้างมีหนังสืออนุญาตจากบัวผันให้ขนของไปได้ แต่เพื่อนบ้านสงสัย จึงบอกให้โทรติดต่อเจ้าของบ้านก่อน ทำให้กลุ่มคนดังกล่าว ขึ้นรถ หก ล้อขับออกจากหมู่บ้านเหตุการณ์ดังกล่าว กล้องวงจรปิดจับไว้ได้ชัดเจน บัวผันจึงมอบเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อมากำลังสายสืบลงไปยังพื้นที่บ้านหมอลำคนดัง เพื่อเก็บหลักฐาน สอบสวนเพิ่มเติม และดำเนินการหาตัวกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวมาดำเนินคดีต่อป บัวผันโชว์ใบแจ้งความลงบันทึกประจำวัน แคปชั่นว่า บัวผัน ทังโส พร้อมผู้จัดการ ได้แจ้งความและนำหลักฐานคนร้ายที่แอบอ้างเพื่อที่ขโมยสิ่งของในบ้าน เพื่อความปลอดภัยและนำตัวคนร้ายมาลงโทษ ต่อไปเป็นกระบวนการทำงานของบยุคนี้อันตรายมาหลายรูปแบบ โชคดีที่บัวผันติดกล้องวงจรปิด และมีเพื่อนบ้านที่ดี จึงไม่พลาดท่าต่อมิจฉาชีพ ซี อาร์ หมอลำบัวผัน ทังโส หลุยซัน ทังโส ท็อปไลน์ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งบัวผันทังโส